อ่ะแล้วพ่อไม่ โอ้ยรอก่อนรอให้มันเต็มก่อน มันเต็มเดี๋ยวไปเยือนเขกน้อยแน่ เต็มเมื่อไหร่ไปเยือนเขกน้อย มันก็ อืม nó chỉ hả?
Chạy họ vô cho anh cho nó cho nó có tơ nó rồi ai chi nó có cháu cháu này đi sốt lò
ฮะ
ไอเรา
còn đó có cháu cháu này đi khảo khảo lò
ไอเราอ่ะ ไอเราหน้าตาอย่างเงี้ย แต่เนี่ยเป็นลูกมัน จำได้ไหม มันจอบเตาเออ เดี๋ยวอีกจอยเตาอ่ะ
เนี่ยnó chỉ cho em mà nói tụi mình nhỏ
เอ้ยมาร้อยอ่ะ
ờ
มาเล็กมาบอด
มาบ่อยอ่ะ
thông cầu đi yo你通过你一的哦哟
เออเหมือนพ่อมันนะ มันเป็น
ไอเอ
哎，咦，都没写生。
พ่อ
ไอเอียมันพิการ
ไอ้痛高高了么？
ไอเอียตอนแรกมันเป็นอย่างนี้เลยทรงอย่างนี้เลยแต่พี่ไปทำพิการอ่ะขาเสียไปข้างนึงตาบอดไปข้างนึง มันจะอีใช้อียออยู่ต่อ โทรบอกพ่อว่าเนี่ย ลูกไก่ที่พ่อให้มาเนี่ยอยู่ลุง
เนี่ยลง ลงเป่าหน่อยเดียวตีปีกขาเลย
อ่า เจีย
พี่จุนไม่แต่ใจจัวไก่เหรอพ่อเหรอ
ที่เราใช้ช้อนในที่เสา
ไปยันอ่ะ
ก็จัวงจัวเอา
นี่น่าล่ะ
อืมไอ้สิ่งมันแหลมกว่านั้นเลย chỉ cho có cho ông
อ้าวช่วยเอานะเนาะ
กูได้เดี๋ยวต้องก็จัวเอาล่ะ ไม่ใช่เสียงเรียกเรียกไก่แล้ว
ตัวเสียงก็แหลมกว่า เสียงแหลม เสียงแหลมกว่านี้อีก
ยอยอยอ ปอย จะเปือ มัวก็ตัว ตัวอย่างกูตัว
tôi bự resort lỡ resortมันđâu
ตัวอย่างกูตัว เดี๋ยวทั้งนอนอ่ะหาให้ เออไม่ยากหรอกถ้าจะมาน่ะถ้าอยากมาน่ะก็มา ไม่ยากเลยเออ ตัวอย่างกูตัวเนี่ย ตัวชัวพี่เนี่ย ชีรออ่ะ ออนนูเหรอ โอ้ขิงน้อยเนาะ หน้าร้อยก็ได้ได้ไทยก็ ปอย อ๋ออ้าวคนชายเนาะเจ๋ฮะ โอ้ โอเคเลย คิดถึงพอดีเลย ให้กูเอาตอนไหนไป มันมีอยู่แค่เนี้ย เจ๊ชัว เหลือเหลืออะไรวะ ช่วยตู ผมก็รอเจอตัววะผมก็รอตูช่วยตู ช่วยไอ้หางยาวๆอ่ะ หางยาวๆแข้งแข้งเหลี่ยมๆหน่อยอ่ะ เอ้ยไอ้รอบๆไม่ไม่ยังอยู่หมดดิอยู่ครบดินะลุงนะเอออยู่ครบ
ขออยู่
ไอ้รอบมันจะลงมันจะลงไปเพาะเลย
เนี่ย อย่าเอาไปทิ้งนะ
ไอ้รอบๆมันจะลงไปเพาะเฉือแล้วไอ้ไอ้แข้งเหลี่ยมๆนั่นน่ะมันวิ่งเล่นอยู่แถวบ้านนี่แหละ
หาหมดเลย
ไม่จ้า อืมโครงสร้างมันดี ลุงยังบอกเลยว่าโครงสร้างมันดี ไอ้เจ้าหมูว่าเสียแล้วล่ะเจ้าหมูจะเสียแล้วล่ะ เอาไฟ แล้วไอ้หางไอ้หางยาวตัวเล็กอ่ะ